สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ Wallet ข้างล่างเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ใครจะคิดว่าหลังเสร็จสิ้นงานประมูลจะมีงานเลี้ยงฉลองแบบนี้ด้วย ว้าว อาหารเต็มไปหมดเลย ยินดีด้วยนะท่าน ผู้อาวุโสอิ่ง ที่ได้รับสมบัติไปเช่นนี้ ทางข้าก็ต้องขอบคุณพวกท่านเช่นกันที่จัดงานครั้งนี้ ใครจะไปคาดคิดว่าสุดท้ายแล้วผู้ที่ได้ร่างโพไปจะเป็นจะเป็นเขา ถ้าหากเป็นคนอื่นคงง่ายที่จะแย่งชิง แต่หากเป็นตาแก่นี่แล้ว มันยากมาก รอจัดการมันหลังจากเสร็จสิ้นงานเลี้ยงของราชวงศ์ทมิฬละกัน ทุกคนในที่แห่งนี้ต่างมาเพื่อดูร่างโพกันหมดเลย อะว้า เอ้ย จื้อหยิน เจ้า หลายชื่อจริงๆเลยนะครับ ไอตัวเล็กนี้ เดี๋ยวจื้อหยิน เดี๋ยวจื้อเหยียน เฮ้อ ไปต่อกันเลยนะครับ เดะเดี๋ยวก่อน เสี่ยวยี่เซียน เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ แล้วจะให้ข้าทนดูร่างโพที่มันสมควรเป็นของข้าเช่น เช่นเจ้าได้อย่างไรเล่า ข้าจะให้พิษของข้าส่งพวกมันไปสู่ความตายให้หมด ไม่ให้มันคิดจะมายุ่งกับร่างโพของข้าอีกต่อไป ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ได้ไหมล่ะ เราไปคุยกันข้างนอกกันเถอะ เจ้ายังอยากให้ข้าใจเย็นอยู่อีกหรือ หากข้าไม่มีร่างโพ ร่างของข้าที่มีพิษมากมายก็ไม่อาจควบคุมรักษามันได้ แล้วเจ้าจะให้ข้ามานิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรกัน ข้าขอสัญญาเลย ข้าจะเอาร่างโพมาให้เจ้าได้แน่ ข้าขอให้คำมั่น แต่ถ้าหากเจ้าทำอะไรผิดสังเกตไป มันอาจจะทำให้เจ้าเกิดปัญหาขึ้นมาได้ อืม หยานเซียว เจ้าบังอาจนัก ที่กล้ามาแตะต้องผู้หญิงของข้า หากเวลาอันสมควรมาถึงแล้วเมื่อไหร่ ข้าผู้นี้จะสังหารเจ้า ให้ตายคอยดู เสด็จพ่อ ตระกูลเสี่ยวและสำนักเจี้ยหนาน ต่างจาก ไปที่นี่หมดแล้ว เราควรลงมือเลยไหมพะยะค่ะ ตอนนี้เจ้าต้องอดทนรอคอยอย่างเดียวเท่านั้น แต่ไม่ต้องห่วง ยังไง ของที่เป็นของเรา เราจะไม่ให้พวกมันได้ไปหรอก เราก็ออกมานานแล้วนะ ชื่อหวิน ไม่งงแงหรือไงกัน หืม เดี๋ยวก่อนนะ กระเป๋าข้า ทำไมมันดูโล่งๆแปลกๆ กระเป๋าข้า ที่เก็บแหวนมิติหายไปแล้ว เอ๊ะ มันหายไปไหนกัน หรือว่าจะเป็นตอนนั้น ไปดูตรงจุดนั้นกัน ใช้โอกาสตอนที่ทุกคนสนใจอิ่งซานกันก่อน พวกเราต้องรีบตามหาจื้อหวิน ให้เจอไม่งั้น เป็นปัญหาแน่ เปรี้ยฟู จื้อหวิน จื้อเหยียน อะ ไม่รู้ชื่ออะไรกันแน่นะครับ ผมขออ่านตามในนี้ไปเลยนะครับ งงเหมือนกัน นะนี่เจ้า นี่เจ้าเผาซากสัตว์เวทงั้นเหรอ สิ่งที่แลกด้วยตัวยาระดับสูงมาแบบนี้ กลับมาถูกเผาต่อหน้าข้าแบบนี้ได้ยังไงกัน มันผสมกับตัวยาที่พี่สองให้ข้ามาด้วย นะ ทำไม ทำไมเจ้าไม่พูด ทั้งๆที่มันก็ลักษณะคล้ายกับตัวเจ้า ทำไมเจ้าต้องเผามันไปด้วย ตอนแรกข้าก็คิดว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกับข้านะ แต่ยิ่งข้าเข้าใกล้มันข้ายิ่งรู้สึกโกรธและไม่สามารถสยบตัวเองให้สงบลงได้ ก่อนหน้านี้ ข้าได้ลองใช้อย่างอื่นเพื่อทำให้จิตใจสงบลงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล ข้าเลยรู้สึกว่า ต้องใช้ไฟเผามันเท่านั้นถึงจะได้ผล ไม่เห็นเหรอว่าตอนนี้ข้าดูสดชื่นแถมยังน่ารักขึ้นอีก รู้สึกดีมากเลยนะ ที่ได้เผามันทิ้งไป น่ารักมากเลยสินะ เจ้าเป็นเด็ก ลิอาจรู้จักการขโมยของผู้อื่น เช่นนี้ได้อย่างไร เปียะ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  จับตีก้นซะแล้วนะครับ แถมยังเป็นคนวางเพลิงด้วยตัวเองอีกด้วย เห็นทีข้าต้องสั่งสอนให้บทเรียนกับเจ้าบ้างแล้ว อากอย่ารุนแรงกับข้าอากเจ้ามาดูตรงนี้สิ มันมีอะไรเกิดขึ้นด้วย ใช่ไหม อืม ฟู ระวัง อาก นะนี่มัน หลังจาก <coughs> หลังจากการระเบิดแกนกระดูกได้หลอมรวมกันกับเลือด และยังมีการหลอมรวมของกระดูกและปีกอีกด้วย พวกนี้เกิดขึ้นจากความโกรธที่ทำให้ซาบซากศพของมันแห้ง ใช่หรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างที่ข้าคิดไว้ไม่ผิด พวกนี้จะเกิดขึ้นได้หลังจากการถูกเผาแล้วเท่านั้น อย่ามาทำเป็นพูด ในเมื่อมันบังอาจเกิดขึ้นจะได้ไหม รีบจัดการกับกลิ่นอายของพลังที่คนอื่นจะจับได้เร็วเข้า เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้โดยโดยไว คนอื่นจะได้ไม่สงสัยได้ จัดไป กรงเล็บพวกนี้น่ารักจัง ถ้าเจ้าไม่เอาข้าขอเอาไปละนะ พอเลยห้ามเล่น ของพวกนี้แม้แต่กรงเล็บมันก็มีค่า สองวันต่อมา สถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไร ตามที่ได้รับรายงานมา รู้สึกว่าผู้อาวุโสอิงซานจะออกจากหุบเขาวันนี้นะครับ แล้วการเคลื่อนไหวของหุบเขาอสูรล่ะ พวกมันวางแผนกันอย่างไรบ้าง ตามที่ได้รับรายงานพวกเขาจะสะกดรอยตามผู้อาวุโสอิงซานหลังจากออกจากหุบเขาไปเช่นกันครับ ผู้อาวุโสอิงซาน เอ้ย ผู้อาวุโส พวกเราห้ามเลื่อนการแย่งชิงจากเขาไปอีกแล้วนะครับ ผู้อาวุโสอิงซานเขาบรรลุระดับบรรพบุรุษสี่ดาวได้ ด้วยตัวเองมันยากมากนะ ที่จะแย่งชิงร่างภูไปจากเขาได้น่ะ แล้วเราควรทำยังไง เราจะปล่อยให้หุบเขาอสูรเพลิงแย่งชิงไปต่อหน้างั้นเหรอ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ เรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นหรอก ใครกัน เจ้าเป็นใคร พวกอาวุโสชู พี่สอง พวกท่านสบายดีกันหรือเปล่า เสี่ยวเอี้ยน เสี่ยวเอี้ยน อาฮ่าฮ่า ตาแก่ในที่สุดก็ได้เจอกันอีกครั้ง เจ้าตัวแสบ โตขึ้นเยอะเลย ก็จบตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่านผิดพลาดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม